โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็ในวันนี้นะครับผมจะมาเล่นเกมอะไรไม่รู้นะครับเกมเกมผีแล้วกันเอาง่ายในเชิงเชิงผีเลยนะทุกคน นะฮะก็มันสามารถเล่นคนเดียวกับ ออนไลน์ได้ด้วยนะครับนะฮะก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่ผม พากย์เสียงเกมเองเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้ใส่เพลงอย่างเดียวนะครับวันนี้ก็อาจจะไม่รู้ใส่เพลงได้ไหมนะครับคุณโอเค ไปเลยดีกว่านะครับผมผมจะเล่นเป็นออนไลน์แล้วกันเพราะว่ามันน่ากลัวเกินอ่ะไปดูอันนั้นมา เอ่อ อะไรไม่รู้ กดมั่วๆไปแล้วทุกคน กดมั่วๆไปอ่ะคือแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยคือแบบเพิ่งโหลดมาเล่นแล้วก็ โอ้เกมเกมนี้ผมบอกเลยนะดูอ่ะดูอ่ะภาพสวยมากคือแบบ ดูดิ ตื่นมา ปุ๊บ นี่ นี่อะไรนี่ มีไฟอันนี้นั่งยอง อ๋อสามารถหลบบนเก้าอี้ได้ด้วย เปิดไฟนี่คือ กล้องวงจรปิด ชั้น สาม สี่ ห้า หกโอ้โหเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้มาแล้วครับสวัสดีครับเพื่อนสวัสดีสวัสดี สวัสดีเฮ้ย ขอดูด้านในหน่อยดิ เออสวัสดีเพื่อน ไปไปเลยไหมเพื่อน เอ่อ เอ่อ อ่านไม่ออกไปตามเพื่อนมาทุกคน นะเป็นเกมที่แนวสยองขวัญเล็กน้อยและปานกลางนะครับเพราะว่า ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าไม่เคยเล่นไม่เคยอะไรเลยนะ อ๋อ มีอะไรหรือเปล่า ขว้าง โอ้ขว้างได้ด้วย ขว้างได้ด้วยนะเป็นเกมอินดี้ survival จริงๆด้วยนะ อ๋อฮะ อ๋อฮะ ไม่มีหาเลยทุกคน โอ้นี่มันตัวอะไรนี่ เดี๋ยวนะ นี่มันอะไรอ่ะ <laughs> ตัวอะไรอ่ะ หนอนน้อยเหรอ เอาวันดีฮะหนอนน้อยก็วิ่งสิฮะหนอนน้อย ไม่รู้มันคือตัวอะไรนะทุกคนผมไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าก็ถามว่าน่ากลัวไหมน่ากลัวนะครับ คือน่าน่ากลัวมากน่ากลัวมากเป็นเกมที่น่ากลัวมากนะครับ ผีอาจจะกลายร่างเดิมพันแบบ สายพันธุ์ใหม่อะไรเงี้ย โอ้โหผมเปิดทั้งหมดตู้เลยดูดูทางให้เพื่อน โอ้โห โอ้ นี่มันตัวอะไร ไปแล้วเพื่อนรอกูด้วย โอ้โห โอ้โห โอ้เพื่อนมึงรอกูด้วยดิโอ้โหเสียงตามหลังมาโอ้โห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  ปิดไฟปิดไฟเลยสัตว์สัตว์มา เฮียเสียงตามหลังโคตรน่ากลัวดูก่อน ตอนนี้ผมอยู่ในห้องไหนไม่รู้ครับไม่รู้เรื่องเลย อ๋อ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 ผมอยู่ห้องนี้ อ่าเอเอเอไหมเอไหม เดินมาแล้วสัตว์ เอ้าเพื่อนมึงหนี โอ้โห สัตว์เสียง นั่นไง มันมาแล้วทุกคน ไปให้พ้นพ้นซะ ไปเลยไม่ต้องมายุ่งกับกูสัตว์ ไปดิ เออไปซะ น่ากลัวชิบหาย อ๋อมันไม่มีผีสองตัวนะ มันมีผีสองตัวมีตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ อ๋อแบตหมดเฉย เพื่อนมึงก็ปากระป๋องอะไรของมึงเนี่ย ถ้าตัวนั้นมาไอ้ตัวนั้นไอ้ตัวไอ้ตัวนี้มันมันจะรู้นะครับว่าเราอยู่ตรงไหนนะไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เกมอะไรนะไม่รู้เรื่องเลย นั่นไง ไอ้บ้านี้มาผมอาจผมอาจโดนซ้ำสเกก็ได้เลยนะทุกคน คือไม่เข้าใจเลยอะ อ๋อไม่เข้าใจเตะอะไรเลยนู่นเอ้ยขอโทษนะครับที่พูดหยาบเกินไปนะครับ โอ้โห เออไปซะเออไปหมดเลยทั้งสองตัวนั่นแหละ ไปเลย ไม่รู้หาอะไร เพื่อนก็ปากระป๋องปิ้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 งอยู่ ตกใจหมด เออมันไปแล้วมันไปแล้ว โอเครอด ไอ้ตัวนี้มันคือตัวอะไรวะ เนี่ย อันเนี้ย โอเคไอไอไอตัวนู้นไปแล้ว มันเหลือแต่ตัวเนี้ยไม่รู้ตัวนี้มันคือตัวอะไรนะครับทุกคน คือตัวนู้นอาจจะเป็นแบบแนวกลายพันธุ์แบบ แนวแบบลูเซมโบ แบบไอตายแบบ สไตล์แบบ ไฮสไตล์อย่างเงี้ย ไม่รู้เหมือนกันนะ ไปยังวะ โอเค เพื่อน อ้าว สัตว์ออกไปได้ อ้าว เกมบั๊กครับ เกมบั๊กโอ้โอ้ my god แล้วก็เพื่อนก็หายด้วยนะครับ เกมบั๊กออกมาเอ๊ะมันบั๊ก นะฮะเรารู้แล้วเรารู้คร่าวๆแล้วว่าเกมนี้มีมีมีตัวประหลาดสองตัวโอเค ไป กันต่อนะมีตัวประหลาดสองตัวโอเคง่ายๆเลยง่ายๆเลยครับผมโฆษณานะโอเคอย่าไปซีเรียสกับมันนะผมผมได้ตัดออกแล้วง่ายคือตัดออกแล้วครับผมเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะมันมัน มันนั่นเกินไป เฮ้ย อะไรมาอยู่ที่ตัว เพื่อนเหรอ อ๋อนะครับคือตอนนี้ผมพวกผมอยู่ กัน คืออันนี้ หนึ่งคนนะฮะ โอเค อย่างแรกเลยนะครับนี่คืออะไรอ่ะดูก่อนเข็มฉีดยาเก็บไว้นะครับ โอเคนะครับตอนนี้มีเพื่อนมาอีกหนึ่งคนนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าใครนะครับ เราก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้ทุกคนแต่ว่าไม่รู้ว่าการสร้างห้องมันสร้างยังไงนะครับทุกคน ทางแรกดูเปิดตรงนี้ก่อน โอเคตรงนี้ไม่มีใครนะครับ เฮ้ยเพื่อน เพื่อนหาย อ๋อติดติดติดบั๊ก เอา สัตว์ เอาเพื่อนหายนะทุกคน หายสาบสูญเลย ตอนนี้ในกระเป๋าเราไม่มีอะไรเลยครับ มี เอ่ออ่านไม่ออก ง่ายครับอ่านไม่ออกโอเคไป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  เมื่อกี้เราไปทางขวาใช่ไหมถึงพบตัวประหลาด ก็ไปทางซ้ายครับผมรออะไรอ่ะ ฮะ ห้าเป้งอะ เล่นคนเดียวมันผมสำหรับผมนะเล่นคนเดียวนี่มันน่ากลัวนะ เพราะมันเป็นเกมแนว อะไรไม่รู้อะ คือแบบมาเล่นแบบแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะนะ ง่ายๆนะคลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะครับทุกคนเพราะว่า เล่นไม่เป็นฮะ อะไรล่ะนี่ กล่องยาเหรอ ไม่รู้อะไร เสียง เสียงมันจะเริ่มมาแล้ว ไปตัวก่อน เสียงมันมานะทุกคน เสียงมันมานี่ผมรู้สึกเสียงมันมานี่ได้ยินเสียงตีนชัดๆเจนเลย นั่นไง ตอนนี้คือผมอยู่ฝั่งตรงนี้นะครับ โอ้โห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 ปิดไฟก่อน โอ้โหเสียงคำรามเกินไปแล้ว โอ้โห เสียงน่ากลัวมากน่ากลัวแบบ น่ากลัวแบบสุดๆเลยอะ โอ้โหคือแบบ ไม่กล้าเล่นเลยอะเป็นเป็นเกมผีครั้งเป็นเกมผีครั้งแรกที่เล่นแล้วไม่กล้าเล่นเลย เพราะมันน่ากลัวนะครับมันน่ากลัวมากเล่นคนเดียวอะ สัตว์ หมอบก่อน อยากรู้นะครับว่าเป็นตัวอะไรว่าเมื่อกี้มันมันมัน เสียงมันไม่เหมือนตัวเมื่อกี้ นะครับถ้าอยากเห็นผมมีวิธีหนึ่ง คือการปากระป๋อง ถ้าถ้ามันได้ยินเสียง มันจะมาเลยนะครับ เอ่อ ปิดไฟก่อน หาป๋องปลาหน่อยดิ อือฮึ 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 เช็คซ้ายเช็คขวาก่อนนะครับโอ้โหเอลโอ้ my god เปิดไฟโอ้โห ตัวใจสัตว์ สัตว์มาเฮีย โอ้โห ตัวใหม่นะครับ นั่นไง นี่นี่เห็นไหมนี่เห็นไฟไหมน้อง สัตว์ โอ้โห ตอนนี้คือเราอยู่ห้องในห้องนี้ นะครับ อือหือ อืมมันน่ากลัวขึ้นไปแล้ว นี่นะครับตอนนี้ก็คือเราอยู่ในห้องนี้นะครับทุกคนแล้วก็อยู่หน้าห้องนะมันสามารถ ร่องหนได้ด้วยนะครับ มันจะ โอ พี ขึ้นไปแล้วเดินมาแล้วเดินไปแล้วครับ ตอนนี้อ่าชัดเจนนะครับ เป็นตัวสีขาวมีแขนเป็นเขี้ยวหายตัวได้ด้วยนะครับ ตอนนี้กำลังอยู่ในห้องของเรานะครับไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะ คือตอนนี้ถ้าผมออกไปแล้วก็ถ้าเดี๋ยววางแผนแบบแบบแบบชาญฉลาดก่อนแล้วกัน นะครับ อ่ะเดินมึงเดินรอบไปอ่ะเดินไป ให้เดินไปเลย เดินเนี่ยโอ้โหดูดี เออไปซะ โอเค ไปแล้วทุกคน เดินหนึ่งเสียงตีนยังหายอยู่ยังอยู่ มันอยู่ตรงนู้นเลยนะครับ อยู่ตรงนู้นเลยนะครับ คือตอนนี้ไม่กล้าเล่นด้วยแล้วก็ยังไม่รู้ว่าเล่นเกมนี้เล่นยังไงนะครับแล้วก็แบบ ยังไม่รู้ว่าเป็นเกมแนวไหนนะครับเพราะผมมันเดินเวียนให้ผม ทำยังไงอ่ะ โอ้โหเข้าประตูได้ด้วย โอ้โห อ๋อเราอยู่เราอยู่ห้องทางขวามือเมื่อกี้ นะครับ เราอยู่ห้องขวามือเมื่อกี้นะครับ เออไปซะ อ่าเราอยู่ห้องขวามือนะครับถ้าเราออกไว้ปุ๊บ วิ่งออกทางขวามือ พุ่งออกไปเลย ก็หนี นะครับง่ายๆนะครับ มันง่ายสำหรับคนดูเลยใครไม่ ดูดิใครมันกล้าเล่นวะ โอ้โห โอ้โห อยากรู้นี่ ใครมันกล้าเล่นคนเดียว ดูเสียงดิ เฮีย เสียงโคตรน่ากลัว เปิดไฟด้วยเอาดิ เอาเป้งอ่ะ อยู่ไหนวะ อ๋อหน้าประตูนะนู่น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  เดินไปแล้ว โอเคเดี๋ยวมาเดินมาฝั่งนี้นะครับเราวิ่งออกทางขวามือเลยนะ โอเคมันไปแล้ว วิ่งออกไปทางขวามือ ดูความหล่อเท่ ไปแล้วตอนนี้ ใครอยู่กับบ้าไปแล้ว โอ้โหโคตรน่ากลัวบอกเลย ไม่ใช่วิ่งไปโบ๊ะบะด้านหน้ามันนั่นแล้วเขา เอานี่ก่อน สัตว์ดูเขายังไง เอ๊ะ มีปลากระป๋องให้เล่นแล้ว หาเตียงก่อนครับหาห้องที่มีเตียงก่อนนะครับ เพื่อการหลบหนี มันมาแล้วโอ้โห หน้าจอผมก็กับป้องป้องป้องจริงๆชาติ โอ้โห แล้วมันอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยว ป่าป่องเลยเอาดิ เลยป่าป่องโชว์ไปดิเรียกมันเข้ามา ตอนนี้เราอยู่ในห้องอะไรไม่รู้นะครับเมื่อกี้เราได้ตายไปแล้วนะครับหนึ่งครั้งนะครับ และตอนนี้ ผมไปดูในรีวิวที่ใน Play Store มาเอาง่ายคือเกมนี้มันสามารถโหลดใน Play Store ได้เลยนะครับ ผมไปดูมา มันสามารถพังประตูได้ นะครับแต่ว่ามันไม่สามารถหาเราเจอใน ในใต้โต๊ะได้ถ้ามันไม่เห็นเรานะครับแต่ว่าเมื่อกี้ ผมว่าเนี่ย อ้าว ก็คิดว่าพังประตูเข้ามา เหมือนในคลิป โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็เดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ ขอแบบดูกันว่าเกมเกมยังไงเอาชีวิตรอดยังไงนะโอเคแล้วก็ได้รู้แล้วครับว่ามันมันจะมีด่านหนึ่งนะครับ ที่ได้พบกับสองตัวแล้วก็อีกด่านหนึ่งได้พบหนึ่งตัวแล้วก็มันมีความสามารถหายตัวได้นะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับผมช่วยกันกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับช่วงนี้ก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปหน่อยนะครับเพราะว่า อย่างหนึ่งเลยก็คือ หนึ่งเลยครับสอบเสร็จแล้วตอนนี้คืออ๋อคือตอนก่อนหน้านั้นสอบแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปด้วยนะครับก็โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย อ่ะ ก่อนจะไปให้มันย้ำสเกสักทีที่หมั่นไส้ มาเลย โอ้ไม่มาว่ะ โอเคไม่มาไม่มามันไม่มาแล้วทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับผมไปแล้วบ๊ายบายมันมาว่ะ มันมาว่ะ เออเออ เสียงโคตรน่ากลัวบอกเลย